สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปสู่จีนแล้วนะครับ หลังจากที่ภูมิภาคนี้มีความเกี่ยวข้องกับจีนมาตลอด เริ่มแรก ที่จีนเริ่มพัฒนา เริ่มเปิดประตูนั้นเศรษฐกิจของจีนนั้นเล็กกว่าอเมริกาถึง
ครับ
15 เท่า
ครับ
แต่ที่หนักกลับไปนั้นก็คือว่า total trade ของจีนตอนนี้มากกว่าอเมริกาแล้ว
ครับ
เงินทุนสำรองระหว่างประเทศนี่ตอนนี้จีนรู้สึกว่าจะมีสัก4ล้านล้านไปแล้ว
ประมาณนี้ครับ
แต่ในขณะที่อเมริกานี่มีอยู่ประมาณสัก100,000ล้านล้านเหรียญเท่านั้นเอง
ประมาณครับ เต็มที่นะฮะ
อเมริกาซึ่งถือว่าร่ำรวยใหญ่โตมโหฬารจีนนี่ถือว่าจนที่สุดในโลกเลย อันนี้เขาทำได้ยังไงอาจารย์
คืออเมริกาเนี่ย การใหญ่โตนั่นมาจากหลายๆเหตุผลแต่เหตุผลหนึ่งคืออะไรครับ ก่อหนี้สร้างชาติ
เป็นยังไงก่อนที่สร้างชาติ
<laughs> ก็คือเวลาที่มันมีดอลลาร์ออกไปตามที่ต่างๆเนี่ยพอดอลลาร์เป็นทุนสำรองของโลกใช่ไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้าต่อเนื่องกันมาส่งออกน้อยกว่านำเข้า
เสร็จ
อเมริกาก็ยิ่งปล่อยดอลลาร์ออกไป
อ๋อ
ดอลลาร์มันก็จะกระจายไปอยู่ทั่วโลกไงฮะ
อยู่ในเอเชียนี่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
จีนชาติเดียว1 ใน 3ของโลกฮะเป็นญี่ปุ่น
ไต้หวันอีก
ไต้หวันอีกนะแล้วก็เกาหลีก็เยอะอินเดียก็มากมายนะถ้ารวมรัสเซียด้วยรัสเซียเนี่ย 4-5 แสนล้านนะครับ ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เลยทำให้ ต้องรีไซเคิลเงินเหล่านี้
อ๋อ
ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกา นะครับที่ปั๊มออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมานี่นะ
แสดงว่าธนบัตรของอเมริกานี้ตอนนี้เป็นเจ้าของจริงๆก็คือ จีน ญี่ปุ่นไต้หวัน
ใช่ครับแต่มีหลายชาติซื้อฮะในตะวันออกกลางก็ซื้อเยอะนะรัสเซียก็ยังมีนะ
อืม เออๆๆๆอ๋อๆครับ
แล้วก็ประเทศที่มีทุนสำรองมากๆเนี่ยก็มักจะรีไซเคิลเพราะว่าอะไรครับเพราะสภาพคล่องมันสูงไงฮะ
อืม เงินดอลถึงทำไมถึงแข็งขึ้นในเมื่อถ้าเกิดเขาปั๊มกระดาษออกมานี่มูลค่ามันต้องลดลงเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยอเมริกันเป็นคนที่ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าหรือจะปั๊มเท่าไหร่หรือจะต้องมีทองเท่านั้น
ครับ ครับ โอ้เดี๋ยวนี้ต้องมีทุนสำรอง
ใช่สิเออ
นะแต่ทุนสำรองมันทองคำมีแค่ส่วนหนึ่งแต่ทุนสำรองก็คือดอลลาร์สหรัฐไงคราวนี้ทำไมดอลลาร์จึงแข็งทั้งที่มี
อ๋อ
supply เยอะนะ
ถูกต้องเออ
เพราะว่าอะไรครับเพราะทุกชาติเนี่ยรู้ไงครับว่าดอลลาร์มันปั๊มมาแล้วเกิดอ่อนตัวลงและเงินตัวเองแข็งเนี่ยตัวเองก็จะ
ส่งออกไม่ได้
มีปัญหาเรื่องส่งออก
อืม
ฉะนั้นทุกชาติเป็นไงครับเพื่อปกป้องกันส่งออกก็ต้องพยายามทำให้ค่าเงินของตัวเองเนี่ยอ่อนลง
อ่อน อืมครับ
ทำไงนะครับ ก็คือนำเงินสกุลท้องถิ่นของตัวเองไปไล่ซื้อดอลลาร์มาเก็บ
เงิน ไอ้นั่นคือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทำให้จีนนั้นประสบความสำเร็จในการพัฒนาประเทศหรือเปล่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าจีนสามารถสะสมดอลลาร์ได้มากมายจากหลายทิศทางและนอกจากนี้จีนยังต้อง พิมพ์เงินหยวนออกมาเนี่ยไปไล่ซื้อดอลลาร์มาเก็บเพื่อทำให้เงินหยวนมันไม่แข็งค่าขึ้น
โอ้โห ไม่แข็งเกินไป
เพราะจีนค่อนข้างจะ fix ค่าเงินหยวนใช่ไหมฮะ
นี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลอุบายในการที่
ครับ
พัฒนาเศรษฐกิจจีน
ครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับยังมีหลายเงื่อนไขที่ทำให้จีนนั้นประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจที่ถือว่าจนที่สุดจนกลายมาเป็นประเทศที่วันนี้มี total trade ใหญ่ที่สุดในโลกครับเราคงต้องไปติดตามกันคราวหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ